ช่างเจรจา แม่มดกับป้าป้ามาแล้วสอนชัยกับชนะภาเล่นสไลเดอร์น้ำทิติภากับสุพิชยาเล่นสไลเดอร์น้ำ จ๋าจ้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 าจ๋า ขาค่ะครับค่ะค่ะครับ มามาเรามาตั้งใจ จะพูดอะไร พูดกับใคร พูดเพราะจากใจ ใส่ใจ เด็กดีช่างเจรจาครับค่ะจ้าจ้าพูดอย่างภาคภูมิใจ จ้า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 จ๋า ขาค่ะครับค่ะค่ะครับ มาเรามาจดจำไว้ จะพูดอะไร พูดกับใคร พูดเพราะจริงใจ ใส่ใจ เด็กดีช่างเจรจาครับค่ะจ้าจ้าพูดอย่างภาคภูมิใจ จ๋าจ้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 าจ๋า ขาค่ะครับค่ะค่ะครับแม่มดกับแม่มาแล้ว จ๋าจ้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 าจ๋า ขาค่ะครับค่ะค่ะครับแม่มากับปันปันดีเหมือนกัน channel จ๋าจ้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 าจ๋า ขาค่ะครับค่ะค่ะครับ